ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับลุงพงษ์คนไทภูครับ มื้อนี้ลุงพงษ์พาพี่น้องเฮามาอยู่ที่ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้มาพามาเที่ยวงาน เที่ยวงานมหกรรมโปงลาง แพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี 2568 ครับ มื้อนี้มีคนมาเที่ยวหลายหลายครับ แล้วก็ทราบว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายด้วยครับ เดี๋ยวตามลุงพงษ์เข้าไปชมนำกันนะครับ
ได้รับของรางวัลใหญ่ของเรา นั่นคือตู้เย็น เชิญท่านรองนะครับ แต่ถ้าเราเดี๋ยวเข้ามาร่วมกัน เนื่องจากเป็นของรางวัลใหญ่และก็หนักมาก ดังนั้นคุณต้องโชว์สเต็ปเท้าตามจังหวะดนตรีถ้าไม่โชว์เราไม่มอบมาเลย มีผู้โชคดีแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ธรรมเนียมของร้านเรา มันจะต้องยกของรางวัลขึ้นด้วย ไม่รู้ว่าเธอจะยกไหวไหมถ้ายกไม่ไหว ก็ขอให้ตกเป็นของร้านต่อไป อ้าวร้านมา คุณธัญพรภูมันเทียมตู้เย็นหมายเลข5
พิธีการในวันนี้นะครับดำเนินพิธีการนะครับตั้งแต่วินาทีนี้เรื่อยไปจนเสร็จสิ้นในการรับมอบถ้วยรางวัลพระราชทาน และถ้วยรางวัลเกียรติยศ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกับผมดรจิรณัฐกรปริสารคุณกรครับ
และดิฉันประภาวดินทิพย์หนองแหวงค่ะ
รับหน้าที่เป็นพิธีกรที่จะดูแลทุกท่าน นับตั้งแต่วินาทีนี้เรื่อยไปจนเสร็จสิ้นพิธีการครับสำหรับกำหนดการนะครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น หลังจากนี้มีดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงบริเวณ พิธีนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้เชิญถ้วยรางวัลพระราชทานประเภทกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ขึ้นสถิตยัง โต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์นะครับ ต่อจากนั้นครับเจ้าหน้าที่จะได้เชิญถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขึ้นสถิตณโต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ครับ
ค่ะและเจ้าหน้าที่จะได้ทำการเชิญถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประเภทคประจำณเวทีกลางสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ต่อจากนั้นครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านนพดลจอมเพชร พร้อมนะครับท่าน นภัสสรพยาลอตลอดจนผู้อำนวยการกลุ่มและหัวหน้างาน ในสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี และต่อจากนั้นก็จะได้ประกอบพิธีรับถ้วยรางวัลพระราชทานทั้งสองประเภท จบแล้วก็จะได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ให้เกียรตินะครับมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศประเภทคอถ้วยรางวัล ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และรางวัลอื่นๆตามลำดับครับ ในช่วงเวลานี้เป็นการเตรียมความพร้อม จึงขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงผู้ที่จะได้ขึ้นรับรางวัลแต่ละประเภทนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลแต่ละประเภททั้ง 3 ประเภทการประกวดนะครับ ตั้งแต่รองอันดับหนึ่งเป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
ได้เตรียมความพร้อมที่บริเวณด้านข้างเวทีครับ ในเวลานี้เลยนะครับ และเช่นเดียวกันท่านผู้มีเกียรติที่เพิ่งเดินทางมาถึง ก็ขอต้อนรับท่านที่เก้าอี้บริเวณด้านหน้าเวทีแห่งนี้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านบริเวณเก้าอี้ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
ครับ นั่นก็คือวงโปงลางศิลป์ลำปาวสาวผู้ไทยจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่วงโปงลางฮ้อยหวมศิลป์จังหวัดมหาสารคามค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ นั่นก็คือวงโปงลางศิลป์สังในโรงเรียนราศีสไลยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่วงโปงลางทองโบราณอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
และรางวัลชมเชยในประเภทกอนะครับ นั่นก็คือวงโปงลางออนซอนลำปาวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะและในส่วนของรางวัลนะคะ
ในส่วนของรางวัลยอดเยี่ยมของประเภทกอนะครับ
ชนะ
ในชุดการแสดงท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์ยอดเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือวงโปงลางศิลป์ลำปาวสาวผู้ไทยครับ และรางวัลชุดฟ้อนภูไทยกาฬสินธุ์ยอดเยี่ยมประเภทกอนั่นก็คือเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
วงโปงลางศิลป์ลำปาวสาวผู้ไทย
ค่ะ
นะครับตลอดจนครับผม
และในส่วนของ รางวัลดีเด่นแต่ละประเภทนะคะรางวัลพิณดีเด่นค่ะได้แก่วงโปงลางศิลป์สังในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
รางวัลแคนดีเด่นครับ วงโปงลางฮ้อยห่วมศิลป์จังหวัดมหาสารคามครับ
รางวัลโหวตดีเด่นค่ะได้แก่วงโปงลางฮ้อยหวมศิลป์จังหวัดมหาสารคามค่ะ
รางวัลโปงลางดีเด่นครับวงโปงลางศิลป์ลำปาวสาวผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
รางวัลขออีสานดีเด่นค่ะได้แก่วงโปงลางศิลป์สังในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
รางวัล กองหางดีเด่นครับนั่นก็คือวงโปงลางศิลป์ลำปาวสาวผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
รางวัลนางไหดีเด่นค่ะได้แก่วงโปงลางศิลป์ลำปาวสาวผู้ไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
รางวัลนักร้องชายดีเด่นครับวงโปงลางฮ้อยหวมศิลป์จังหวัดมหาสารคามครับ
รางวัลนักร้องหญิงดีเด่นค่ะได้แก่วงโปงลางห้อยหวมศิลป์จังหวัดมหาสารคามค่ะ
รายนามเมื่อสักครู่ที่ได้กล่าวตอนต้นนะครับขอเรียนเชิญท่านเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีครับแล้วก็รายงานตัวนะครับกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้ทำการจัดเรียงนะครับลำดับในการขึ้นรับมอบรางวัลในประเภทกครับสำหรับในประเภทขอครับรางวัลชนะเลิศนะครับวงโปงลางจากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ซึ่งคณะนี้นะครับจะเตรียมความพร้อมที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยรางวัลพระราชทานครับ
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะได้แก่วงโปงลางฮักอีสานมหาสารคามพิทยาคมโรงเรียนมหาสารคามพิทยาคมอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับโรงเรียน วงโปงลางเพชรกุมภาวาครับจากโรงเรียนกุมภาวาปีอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่วงโปงลางเพชรชื่นชมค่ะจากโรงเรียนชื่นชมพิทยาคารอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
สำหรับรางวัลชมเชยครับในประเภทขอนะครับมี2รางวัลด้วยกันนั่นก็คือวงโปงลางนาเชือกพิทยาสรรค์โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ
และวงโปงลางโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์นะคะโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
และในส่วนชุดการแสดงท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์ยอดเยี่ยมนะครับในการประกวดประเภทขอนั่นก็คือวงโปงลางจากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ครับ
ค่ะและในส่วนของการฟ้อนผู้ไทยกาฬสินธุ์ยอดเยี่ยมและรางวัลดีเด่นประเภทขอมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะฟ้อนผู้ไทยกาฬสินธุ์ยอดเยี่ยมได้แก่วงโปงลางเพชรกุมภาวาโรงเรียนกุมภาวาปีค่ะ
สำหรับรางวัลดีเด่นประเภทขอครับจะได้รับเงินสดรางวัลละ 2,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรนะครับรางวัลพินดีเด่นนั่นก็คือวงโปงลางโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
รางวัลแคนดีเด่นค่ะได้แก่วงโปงลางเพชรกุมภาวาจังหวัดอุดรธานีค่ะ
รางวัลโหวตดีเด่นครับวงโปงลางเพชรชื่นชมจังหวัดมหาสารคามครับ
รางวัลโปงลางดีเด่นค่ะได้แก่วงโปงลางเพชรชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
รางวัลซออีสานดีเด่นครับได้แก่วงโปงลางโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
รางวัลกองหางดีเด่นได้แก่วงโปงลางกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
รางวัลนางไหดีเด่นครับนั่นก็คือวงโปงลางนาเชือกพิทยาสรรค์จังหวัดมหาสารคามครับ
รางวัลนักร้องชายดีเด่นได้แก่วงโปงลางกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
และรางวัลนักร้องหญิงดีเด่นครับวงโปงลางกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับและในส่วนผู้ที่ได้รับรางวัล ดังกล่าวนะครับที่กล่าวไปข้างต้นนะครับตั้งแต่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเรื่อยมานะครับขอเรียนเชิญท่านนะครับเตรียมความพร้อมและรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ที่บริเวณด้านข้างเวทีเพื่อจัดเรียงลำดับในการขึ้นรับมอบรางวัลดังกล่าวครับ
ค่ะ ค่ะและในส่วนของรางวัลนะคะประเภทคอค่ะรางวัลชนะเลิศได้แก่วงโปงลางศรีสินถิ่นโปงลางโรงเรียนเทศบาล4เฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับนั่นก็คือวงโปงลางตุริยสิงห์ออนซอนโรงเรียนบ้านหนองม่วงวิทยาคารอำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่วงโปงลางฟันน้ำนมโรงเรียนผดุงราชวิทยาโรงเรียนผดุงราชวิทยาอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
และสำหรับรางวัลชุดการแสดงท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์ยอดเยี่ยมครับนั่นก็คือวงโปงลางศรีศิลป์ถิ่นโปงลางโรงเรียนเทศบาล4เฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะและในส่วนของรางวัลฟ้อนผู้ไทยยอดเยี่ยมนะคะได้แก่วงโปงลางศรีสินถิ่นโปงลางโรงเรียนเทศบาล4เฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเข้าสู่ในส่วนของนะคะพิธีเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานทั้งสองประเภทค่ะเข้าสู่บริเวณงานในลำดับต่อไปค่ะ
เวทีกลางสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับกำหนดการกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปมีดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ หลังจากนะคะท่านประธานในพิธีค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสนั่นพงษ์อักษรเดินทางมาถึงบริเวณพิธีค่ะเจ้าหน้าที่จะทำการเชิญถ้วยรางวัลพระราชทานประเภทกสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เชิญถ้วยรางวัลพระราชทานประเภทขสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีค่ะ
ขึ้นสถิตที่บริเวณนะครับ โต๊ะหมู่บูชาเบื้องหน้าพระฉายลักษณ์นั่นเองครับจากนั้นทุกท่านที่ยังคงยืนอยู่นะครับจะได้นั่งลงครับต่อจากนั้นก็จะเป็นการเชิญถ้วยรางวัลเกียรติยศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นประจำอย่างแท่นด้านบนเวทีครับ
ค่ะ